มีกลุ่มคนหนึ่งที่ไม่มีแม้สิทธิ์จะเป็นมนุษย์ พวกเขาคือทาส บุคคลที่ถูกซื้อขายเหมือนสัตว์ ถูกล่ามโซ่ ถูกตีตรา และถูกใช้งานจนชีวิตสั้นลงก่อนวัยอันควร นี่คือเรื่องราวของความโหดร้ายและความทุกข์ทรมานที่ทาสทั่วโลกต้องเผชิญ ทาสคือคนที่ถูกพรากเสรีภาพ ถูกนายทาสครอบครองทั้งตัวตน ร่างกายและลมหายใจ ตั้งแต่ชั่วขณะถูกจับ พวกเขาก็กลายเป็นสมบัติของผู้อื่น แม้แต่ชื่อที่เคยมีก็อาจถูกเปลี่ยนใหม่เพื่อให้ลืมรากเหง้าของตนเอง ทาสไม่ได้เกิดแค่ในที่เดียว ในแอฟริกา พวกเขาถูกจับเป็นเชลยและขายให้พ่อค้าจากต่างแดน ในยุโรป ยุคโรมันและกรีก ทาสคือแรงงานเหมืองและนักสู้กลาดิเอเตอร์ที่ต้องเสี่ยงตาย ในเอเชียเช่น จีนโบราณและสยาม ทาสมาจากสงครามและหนี้สิน ในโลกอาหรับ ทาสชายถูกตอนเพื่อนำไปเฝ้าฮาเร็ม ไม่ว่าทวีปไหน ปลายทางของทาสก็เหมือนกัน การทำงานหนักเกินมนุษย์ และการถูกทำร้ายร่างกาย ประเทศและภูมิภาคที่เคยมีระบบทาส เริ่มตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณก่อนคริสต์ศักราช ยุคเมโสโปเตเมีย ใช้แรงงานในไร่นาก่อสร้างวัดและเมืองเป็นคนรับใช้ ยุคอียิปต์โบราณ ใช้ทาสก่อสร้างพีระมิดโดยต้องทำงานอย่างหนัก ใช้เป็นแรงงานทหารหรือคนรับใช้ในวัง ยุคกรีกโบราณ ใช้ทาสเป็นกรรมกรเหมือง ยุคโรมัน ใช้ทาสเพื่อแรงงานในไร่ให้ทำงานก่อสร้างหรือเป็นนักสู้กลาดิเอเตอร์ ยุคจีนโบราณ ราว 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ใช้แรงงานในไร่เป็นคนรับใช้ในวังและได้ทาสเพิ่มจากสงคราม ยุคยุโรปยุคกลาง ช่วงคศ 500 ถึง 1,500 มีระบบเซิร์ฟหรือไพร่ผูกติดที่ดิน ทำงานให้เจ้าที่ดิน ไม่ใช่ทาสตรงๆ แต่ไม่มีเสรีภาพ โลกอาหรับหรืออิสลาม จับคนจากแอฟริกา ยุโรปตะวันออกมาเป็นทหาร คนรับใช้ในฮาเร็ม จักรวรรดิมองโก จับเชลยศึกมาเป็นทาสใช้แรงงานและเลี้ยงสัตว์ แอฟริกาตะวันตก จับเชลยขายให้พ่อค้าทาสใช้แรงงานในเหมืองเกลือและไร่ ในสยามหรือไทยยุคโบราณ ช่วงสมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ มีทาสเชลยศึก ทาสสินไทย ทาสหลวง ใช้แรงงานในราชสำนักและไร่นา โดยทาสในเรือนเบี้ย หมายถึงทารกที่เกิดจากทาสทั้ง7จำพวก ขณะที่เกิดมาพ่อแม่เป็นทาสของผู้ใด ทารกนี้ก็เป็นทาสของผู้นั้นไปตลอดชีวิต มีค่าตัวไปตลอดชีวิต ถ้าไม่มีการให้เงินแก่เจ้าทาส ลูกทาสก็ตกอยู่ในสภาพทาสไปตราบสิ้นลมหายใจ และยังมียุคการค้าทาสข้ามทวีป เริ่มในช่วงคศ 1500 ถึง 1,800 ชาติยุโรป สเปน โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ ซื้อทาสจากแอฟริกาตะวันตก ส่งข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปอเมริกาเพื่อทำงานในไร่อ้อย เป็นระบบทาสที่โหดร้ายมาก การเดินทาง Middle Passage ทำให้ทาสจำนวนมากตายกลางทะเล สำหรับทาสแอฟริกาที่ถูกขายข้ามทะเล การเดินทาง Middle Passage คือฝันร้าย พวกเขาถูกล่ามโซ่เดินเท้าหลายสัปดาห์จนถึงชายฝั่ง ก่อนถูกยัดลงใต้ท้องเรือแคบๆ อากาศอับชื้น กลิ่นอุจจาระ ปัสสาวะ และซากศพปะปนกัน หลายคนขาดน้ำ ขาดออกซิเจน และตายระหว่างทาง ถูกโยนลงทะเลเหมือนขยะ รูปแบบการใช้งานทาสมีหลายรูปแบบ ทาสแรงงานเกษตร เช่น ไถนา เก็บเกี่ยว ปลูกพืชเศรษฐกิจ ทาสแรงงานเหมือง เช่น เหมืองทอง เหมืองเกลือ ทาสแรงงานก่อสร้าง เช่น พีระมิด วิหาร ถนน กำแพงเมือง ทาสแรงงานทหาร เช่น จานิสารี ทาสทหารมามลุก หรือใช้แรงงานในด้านความบันเทิง เช่น นักสู้กลาดิเอเตอร์ นักดนตรี นางรำ ในไร่อ้อย ไร่ฝ้าย หรือเหมืองทอง ทาสทำงานวันละ 12-18 ชั่วโมง ถ้าแรงหมด พวกเขาถูกเฆี่ยนด้วยแส้ที่ปลายมีตะขอเหล็ก บาดแผลติดเชื้อจนเน่า ทาสแรงงานบ้าน ทำงานทั้งกลางวันกลางคืน ผู้หญิงจำนวนมากถูกนายทาสข่มขืน ลูกที่เกิดจากความรุนแรงเหล่านั้นมักถูกขายต่อเป็นทาสอีก โทษของทาสที่ขัดคำสั่งหรือคิดหนีโหดร้ายเกินคำบรรยาย เฆี่ยนตีจนเนื้อแตกแล้วโรยเกลือลงแผล ประทับตราเหล็กร้อนบนผิวหนัง ตัดหูตัดจมูกเพื่อประจาน ล่ามโซ่กลางแดดจนร่างไหม้เกรียม ขังและทรมาน บางครั้งมีการประหารชีวิตต่อหน้าทาสคนอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัว ความสิ้นหวังของทาส ทาสบางคนเลือกหนีแม้รู้ว่าถ้าถูกจับจะต้องตายอย่างทรมาน เพราะสำหรับเขาความตายอาจดีกว่าการมีชีวิตอยู่โดยไร้ศักดิ์ศรี เสียงร้องไห้กลางดึกในค่ายทาสที่มีอยู่เสมอ เสียงที่ไม่มีใครในยุคนั้นอยากได้ยิน แต่มันคือความจริงของชีวิตที่ถูกล่าม บทเรียนจากอดีต แม้วันนี้โลกส่วนใหญ่ประกาศเลิกทาสแล้ว แต่รูปแบบใหม่ของการกดขี่ แรงงานบังคับและการค้ามนุษย์ยังคงมีอยู่ เรื่องราวของทาสในอดีตคือคำเตือนว่า เมื่อใดที่มนุษย์มองกันเป็นเพียงเครื่องมือ ความโหดร้ายจะกลับมาซ้ำรอยเสมอ